ปิดโทรศัพท์
มาค่ะ
สิ่งที่ พวกเราได้เดินทางเข้ามา สู่มิตร มิตรก็คือ เป็นผู้ที่ ปฏิบัติเป็นผู้ เข้ามาสู่ภาคกาสาวพัสตร์เรียกว่านักบวช เราเข้าใจว่าทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ คำว่ามิตรเนี่ย มิตรห้าเนี่ย ศรัทธามิตร รูปศรัทธา เสียงศรัทธามิตร เสียงจากหู กลิ่นมิตร ได้จมูก ลิ้นมิตร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัส เรื่องกาย แล้วก็มโนมิตรก็คือใจ อันนี้คือ เรื่องกายมิตรสัมพันธ์ในมิตรทางกายเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า มิตรทางกายนี่เข้าไปสู่ มันไปติดด่าน ไปติดทางหูตาจมูกลิ้นกายไปติดรูป ถ้าวางรูปไม่ได้มันก็ไม่สามารถจะเข้าไปสู่มิตรต่อไปได้ คำว่ามิตรเนี่ยมันยัง เกี่ยวเนื่องกับศรัทธา สัตว์ทั้งหลายนี่ ถ้าไม่มีมิตรถ้าใจไม่มีเป็นมิตรแล้วเนี่ย มันก็จะมาเข้าไปหามิตร ยาก เพราะว่า มิตรทางกายนั้นน่ะ มันมี ที่ผลักต้านอยู่ ที่ไม่เอามิตรอยู่ ถ้ามีศรัทธาต่อมิตรต่อรูปภายนอก การรู้การเห็นต่างๆนี่มันก็จะเข้าไปสู่มิตรต่อมิตรได้ คือรูปก็เข้าไปสู่รูปได้หูก็ไปสู่หูได้ จมูกลิ้นกายก็ไปสู่กันได้เพราะมันเป็นมิตรด้วยกัน แต่ถ้าทางกายไม่เป็นมิตรแล้วเนี่ย รูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์สัมผัสนั้นเนี่ยจะเป็นมิตรไม่ได้ เพราะมิตรภายนอกเนี่ยไม่ ศรัทธาไม่พอ จึงจะไม่สามารถจะเกิดมิตรได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจครับว่าคำว่ามิตรเนี่ย คำว่ามิตร คำพูดเนี่ยมันพูดได้ ได้ยินได้ แต่ไม่สามารถจะเอาเป็นมิตรได้ เพราะศรัทธาตอนนั้นน่ะมันก่อเกิดให้ เกิดขึ้น ในความเห็นในความรู้ มันมีตัวตนที่สกัดกั้นมิตรอยู่ ก็คือความรู้และความเห็นก็คืออวิชชาคือความหลงนั่นแหละ มันปิดกั้นอยู่ แต่ถ้าไม่วางหูเนี่ยไม่วางมิตรภายนอกเนี่ย จะเข้าไปสู่มโนธาตุมิตรได้อย่างไร แม้แต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่า ศรัทธามิตรไม่มีกำลัง มันเห็นได้ชัดนะมันเห็นได้เข้าใจมันเห็นได้ชัด ไม่ว่ามิตรภายในเนี่ย แม้สติมิตรเนี่ย กับรูปมิตรเนี่ย ไม่สามารถจะเข้าไปหามิตรด้วยกันได้เนี่ย สภาวะของธรรมชาติมันก็ไม่เกิด เพราะมันเข้ากันไม่ได้ ศรัทธาตัวนี้มันแบ่งพวกแบ่งพรรคแบ่งพวก มันเป็นเหตุและปัจจัย ได้รู้ได้เห็น ตาม ธรรมชาติที่มันเกิด ถ้ามันหลงเมื่อใดมันก็หลงเมื่อนั้นหลงมิตรเมื่อนั้นนะ ความรู้เนี่ยความเห็นมันรู้อยู่ แต่ว่ามันละไม่ได้ เพราะอะไร ก็เพราะไอ้มิตรตัวนี้นะศรัทธามิตรตัวนี้นะ อย่างที่เรามาเนี่ย ถ้าเรามาเนี่ย ถ้า เราก็สังเกตแล้วก็ดู ถ้าเรามาปุ๊บถ้ามัน เป็นมิตรจริง มิตรจะเป็นจะตายก็ คำว่า เพื่อนที่เป็นมิตรจริงๆ พวกเราก็คงจะเข้าใจคำว่า มิตรทาง กายทางใจทางจิตเป็นเพื่อนกัน ถ้ามิตรมันไม่มีเพื่อนมิตรแล้วก็มันก็ ไม่รู้จะพูดยังไง มันเป็นสิ่งที่ มองเห็นได้ยากแต่มันเห็นอยู่รู้อยู่แต่ว่ามองมันรู้ยากเพราะอะไร เพราะไม่มีสิ่งที่สกัดกั้นอยู่ สกัดกั้นแห่งศรัทธามิตร ให้มีความเห็นอย่างอื่น ด้วยมิตร เพราะว่ามิตรมีหลายมิตรคนมีหลายคน คนนั้นก็เป็นอย่างนั้นคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ พระเป็นอย่างนั้นโยมเป็นอย่างนี้ แม่เป็นอย่างนี้พ่อเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น มันมีหลายมิตรมันมีหลายอารมณ์มันมีหลายสัญญา การเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปเป็นมิตรถ้าเราไม่ศรัทธาไม่พอถ้าเรารู้ไม่ทัน แล้วก็มิตรนั้นก็ถูกทำลาย ศรัทธาถูกทำลายมิตรก็จะจางคายไป ก็เหลือแต่ความเห็น ความเห็นที่เป็นมิตรตัวเอง คือรูป เป็นตัวเป็นตนเนี่ยเขาเรียกว่าอวิชชา คือไม่สามารถจะว่างจากวางจากรูปภายนอกเข้าไปสู่มิตรภายในได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน ถ้าเรามองไม่เข้าใจมองไม่เห็นมองไม่รู้ ก็ไม่จะพูดยังไง คำว่าธรรมชาติเนี่ยมันมองเห็นได้ แต่มันยากที่จะ เห็นได้เพราะอะไร เพราะมีความเห็นมันมีความเห็นตลอด จะดีก็เห็นจะรู้ก็เห็นจะไม่ดีไม่ชั่วก็เห็นอยู่ แต่ปัจจุบันอดีตอนาคตมันก็เห็นอยู่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ได้รู้ได้ยากยิ่ง เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของการเกิดขึ้นเพราะความไม่เที่ยงนั่นแหละ นี้ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ เป็นอัศจรรย์มากเพราะว่าถ้าเราเข้าใจแล้วโอ้ย มันไม่รู้จะพูดยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจในเหตุของมิตร ของมิตร แค่สติเนี่ยกับกายเนี่ยไม่เป็นมิตรกันเนี่ยก็ รู้จะเป็นมิตรกับลมได้ยังไง อันนี้คือมองให้เห็นมองให้รู้พูดให้เห็นเห็นเลยว่า ถ้ากายไม่เป็นมิตรกับสติแล้วเนี่ย รู้จะเป็นมิตรกับลมได้ยังไง ถ้าลมไม่เป็นมิตรกับรู้ จะรู้ว่างเอาว่างเป็นมิตรเอารู้เป็นมิตรได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้น ถ้าพูดเรื่อง ความขยายไปของคำว่าศรัทธามิตรเนี่ย มิตรภายนอกภายในเนี่ย คนส่วนมากเขาจะไม่เข้าใจ ในกรณีที่ การสืบเนื่องของ รูปภายนอกรูปภายใน คำว่า ศรัทธามิตรวิริยะมิตรสหะหลายๆอย่าง ที่มีอยู่ใน สภาพสภาวะการเกิดของขันธ์ ถ้าเราวางขันธ์ไม่ได้เนี่ย มิตรมันก็แตกกระจาย จะแตกไปสู่ ความเห็นอันใดของมิตรนั้นน่ะ มันแล้วแต่ความหลงของอวิชชา เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ ลึกลับซับซ้อนมาก ถ้าพวกเราไม่เข้าใจเข้าไปถึง รู้ไม่ได้วางไม่ถูกมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจในเหตุ เหล่านี้สิ่งเหล่านี้ เพราะว่า พวกเราทั้งหลายก็ พูดง่ายๆว่าอยู่คนเดียวมันอยู่ยาก เพราะการติดต่อมิตรมันติดต่ออยู่ตลอดเวลาหูก็ติดต่อมิตรจับตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ติดต่อมิตรเขาว่าผัสสะอายตนะ ติดต่อมิตรเนี่ย มันประกอบด้วยศรัทธา ถ้ามันหลงเข้าไปแล้วก็มันก็อย่างว่านั่นแหละ ถ้าหลงเนี่ยหลงอะไร หลงความเห็นมั้ง หลงความเห็นหลงความรู้ หลง รู้แล้วก็หลงสุขหลงทุกข์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะเข้าไปสู่ ความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริงของคำว่า เห็นจริงรู้จริงนั้นน่ะ ตามสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นมิตร ที่ เหนือ อวิชชาคือคุณไม่ผิดเห็นถูกนั่นน่ะมันยาก มันไม่ใช่ของง่ายเลยเพราะฉะนั้น ขอให้เราเนี่ยตั้งมั่นอยู่กับ ศรัทธา ให้การ สืบเนื่องของมิตรภายนอก ให้วางให้ว่างให้ได้ ถ้าศรัทธาตรงนั้นน่ะว่างไม่ได้ มิตรมันก็จะเกิดยาก เพราะอะไรเพราะหลง สภาวะความธรรมชาตินั่นเอง อันนี้ก็ขอให้พวกเรา ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ อย่าไปหลงอย่าไปหลง อันนี้ว่าเป็นสุขเป็นทุกข์อันนี้หลงว่าดีชั่วอะไรก็แล้วแต่ มิตรนอกมิตรในมิตรในมิตรให้เป็นธรรมชาติของมิตรให้ ถึงที่สุดของมิตรก็แล้วกัน นะ ต่อไปก็รับพร
ลืมไปเอาผัก
ยะถาวลิวหาปูราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยสุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเถิดกาตังบุญญาพลังไมหังสาเพ ภาคีภวันตุเต ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วในบัดนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ
สังฆโยนิสปินทปาตังปฏิเสยามิ
เนวาทวายนามัทายนามันธนายนาวิปุสนายายาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวาจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุ กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ กายเยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทธัมเมสังเกกุกมังปะตังมยายาพุทโธธัมโมสังโฆปฏิคันหาตุปฏิวันตังกาลันตะเลสังวริตุงพุทเทธัมเมสังเฆ สาธุสาธุ วันนี้เป็นวัน ธรรมสัญจรวันสุดท้ายนะคะ9คืน9วัน ทั้งหมด4ที่ค่ะ
ผักสมผักสม
ก็วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะกลับสวนโมกกันนะคะภายในวันนี้นะคะ กลับสวนโมก อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของถ้ำสัจธรรมอันนี้มา แล้วก็มากัน ค่ะแต่ไม่ได้ขึ้นไปบนถ้ำนะคะจะมีบนถ้ำที่อยู่บนโน้นบนเขา สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุค่ะ
โมทนาสาธุ
มีกุฏด้วยค่ะ กุฏพระ ขอบคุณค่ะ
ผลไม้อยู่ไกล